เขาบอกว่าวันนี้คุณนันทิวัฒน์สามารถ
อันที่วัดสามารถก็
นะคะ
บอกว่าคำสารภาพของกัมพูชาว่าตกลงแล้วเนี่ย วางระเบิดเองใช่หรือไม่ถึงรู้ว่าตรงนั้นมีระเบิดนะครับ โดยพูดถึงการชี้แจงของทางการกัมพูชาที่บอกว่าได้เตือนแล้วว่าตรงนั้นมีระเบิดทำไมไทยเดินนอกเส้นทาง คุณอธิวัฒน์เลยบอกว่านี่คือคำสารภาพของทางการกัมพูชาเพราะว่าวางเองใช่ไหมถึงรู้ว่าตรงนั้นมันมีระเบิด จะเดินเส้นทางนอกหรือเส้นทางในไม่ว่าเราจะเป็นมิตรหรือขัดแย้งกันต้องไม่มีกับระเบิดผิดอนุสัญญาออตตาวา กับระเบิดที่ไทยเก็บกู้มาได้เป็นของเพิ่งวางใหม่ไม่ใช่ระเบิดเก่าเขมรแดง ไทยต้องฟ้อง UN ให้เป็นทางการไม่ต้องเห็นแก่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเราผ่อนปรนให้มาก
ใช่
แล้วนะครับ
ฟ้องโลกเลยว่าไอ้ประเทศกัมพูชานั้นเป็นอย่างนี้อย่าให้มันได้มีที่ยืนในโลกใบนี้ ลูกเขาจบเมืองนอกทุกคน แล้วก็อย่าได้มาประเทศไทยด้วยอย่ามาซื้อเพชรบ้านเราซื้อเสื้อผ้าบ้านเราซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมบ้านเราแล้วอย่ามากินข้าวบ้านเรา มาอยู่บ้านเราแล้วคว่ำชามข้าวเราอันนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย